เรื่อง องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง เข้าสู่ช่วงรู้หรือไม่ นักเรียนรู้จักองค์การความร่วมมืออะไรบ้างในโลกคะ องค์การสหประชาชาติ องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต องค์การการค้าโลก องค์การกลุ่มประเทศผู้ส่งออกปิโตรเลียมหรือโอเปก สหภาพยุโรปหรือ EU เขตการค้าเสรีอเมริกาเหนือหรือนาฟตา วัตถุประสงค์ เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง หรือเพื่อป้องกันความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น มีทั้งความร่วมมือในระดับนานาชาติ เช่น องค์การสหประชาชาติ และระดับภูมิภาค เช่น สหภาพยุโรป วัตถุประสงค์นี้นะคะ เป็นวัตถุประสงค์ขององค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ องค์การสหประชาชาติก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ค.ศ. 1945 ปัจจุบันองค์การสหประชาชาติมีสมาชิกอยู่ทั่วโลกรวม 193 ประเทศ มีการลงนามในกฎบัตรสหประชาชาติในวันที่ 24 ตุลาคม ค.ศ. 1945 จึงถือว่าวันที่ 24 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันสหประชาชาติ องค์การสหประชาชาติ สมาชิกองค์การสหประชาชาติมี 2 ประเภท สมาชิกดั้งเดิม ประเทศซึ่งเข้าร่วมประชุมองค์การสหประชาชาติว่าด้วยองค์การระหว่างประเทศที่นครซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา และร่วมกันลงนามในกฎบัตรสหประชาชาติ เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน ค.ศ. 1945 องค์การสหประชาชาติ สมาชิกองค์การสหประชาชาติ สมาชิกที่สมัครภายหลังเป็นประเทศที่รักสันติภาพ และยอมปฏิบัติตามข้อตกลงที่สหประชาชาติตั้งไว้ เป็นประเทศที่ยอมรับฟังความคิดเห็นและคำตัดสินต่างๆ ของสหประชาชาติในกรณีที่เกิดข้อพิพาทหรือขัดแย้งกัน องค์การสหประชาชาติ วัตถุประสงค์ มีขึ้นเพื่อธำรงรักษาไว้ซึ่งสันติภาพและความมั่นคงของโลก โดยการร่วมมือกัน เสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อช่วยกันคลี่คลายและแก้ปัญหาทางด้านสังคม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม และสิทธิด้านมนุษยชน เป็นศูนย์กลางพัฒนาความสัมพันธ์อันดี และประสานงานกันระหว่างประเทศ เพื่อให้ดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายค่ะ องค์การสหประชาชาติ สำนักเลขาธิการสหประชาชาติ ตั้งอยู่ในสำนักงานใหญ่ นครนิวยอร์ก มลรัฐนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา องค์การสหประชาชาติ สมัชชาใหญ่ คณะรัฐมนตรีความมั่นคง สำนักเลขาธิการ คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจและสังคม ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ คณะรัฐมนตรีภาวะทรัสตี องค์การสหประชาชาติ ผลการปฏิบัติงานขององค์การสหประชาชาติด้านการลดอาวุธ มีการทำสนธิสัญญาจำกัดอาวุธทางยุทธศาสตร์2ฉบับ ความสำเร็จก็คือลดความเสี่ยงของสงครามนิวเคลียร์นะคะ และจำกัดอาวุธทางยุทธศาสตร์ ลดความตึงเครียดระหว่างสองชาติอภิมหาอำนาจ องค์การสหประชาชาตินะคะ ผลการปฏิบัติงานขององค์การสหประชาชาติ ด้านเศรษฐกิจและสังคม ให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศกำลังพัฒนา ในด้านการพัฒนาคุณภาพประชากร การอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี การให้สิทธิพิเศษทางการค้า องค์การสหประชาชาติ ผลการปฏิบัติงานขององค์การสหประชาชาติ ด้านเศรษฐกิจและสังคม การปรับปรุงมาตรฐานการครองชีพ และยกระดับคุณค่าทางโภชนาการให้สูงขึ้น การเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร การประมง และการป่าไม้ ส่งเสริมสุขภาพอนามัย การสหประชาชาติ ผลการปฏิบัติงานขององค์การสหประชาชาติ ด้านสิทธิมนุษยชน ต่อสู้ และรักษาไว้ซึ่งสิทธิและอิสรภาพขั้นพื้นฐานของมนุษย์ โดยไม่เลือกเชื้อชาติ ภาษา ศาสนา และเพศ ผ่านทางคณะกรรมการว่าด้วยสิทธิมนุษยชน กำหนดให้วันที่ 10 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสิทธิมนุษยชนโลก สหประชาชาติ ผลการปฏิบัติงานขององค์การสหประชาชาติด้านกฎหมาย จัดร่างกฎหมายระหว่างประเทศขึ้นหลายฉบับ เพื่อรักษาความยุติธรรม ความเข้าใจอันดี และการรักษาผลประโยชน์ของประชาชาติ เช่น กฎหมายทางทะเล กฎหมายว่าด้วยแรงงานระหว่างประเทศ องค์การสหประชาชาติ ผลการปฏิบัติงานขององค์การสหประชาชาติ ด้านการรักษาสิ่งแวดล้อม จัดให้มีเวทีการประชุมต่างๆ ในการเจรจา และจัดทำฉันทามติ หรือข้อตกลงเพื่อร่วมกันในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆของโลก องค์การสหประชาชาติ ผลการปฏิบัติงานขององค์การสหประชาชาติ ด้านการรักษาสิ่งแวดล้อม เช่น ในปีค.ศ. 1997 ได้มีการลงมติรับรองพิธีสารโตเกียว มีเป้าหมายให้ลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้เฉลี่ยอย่างน้อยที่สุดร้อยละ 5 ของปริมาณการปล่อยในค.ศ. 1990 แล้วพบกันใหม่ วิชาประวัติศาสตร์คาบหน้าห้ามพลาดนะคะ